เพราะการบรรยายช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจ เราจึงขอนำเสนออัจฉริยะแห่งอุปกรณ์เพื่อการสื่อสาร และการบรรยายสำหรับกิจกรรมเยี่ยมชมโรงงาน พร้อมทั้งช่วยยกระดับภาพลักษณ์การบรรยายขององค์กรคุณ ด้วยชุดอุปกรณ์บรรยายแบบไร้สาย Pzent การบรรยายและการพาทัวร์ในองค์กร ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการดำเนินธุรกิจในปัจจุบัน แต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นอุปสรรคต่อการใช้เสียง เช่น โรงงาน สถานที่ท่องเที่ยว หรือมหาวิทยาลัย ก็คงจะเป็นการยากที่จะให้ผู้เข้าชมได้รับข้อมูลอย่างชัดเจน ถึงแม้จะมีการแก้ปัญหาโดยการใช้เครื่องขยายเสียง หรือเครื่องช่วยฟังในระบบคลื่นวิทยุก็ตาม แต่ทว่ารูปทรงของตัวเครื่องที่ดูเทอะทะไม่สวยงาม พร้อมด้วยสายระยงระยางของอุปกรณ์ กลับทำให้ความน่าเชื่อถือ และความรู้สึกประทับใจของผู้มาเยี่ยมชมองค์กร ลดน้อยลงอย่างน่าเสียดาย ชุดอุปกรณ์สื่อสารแบบไร้สาย Pzent จึงเป็นทางออกสำหรับปัญหาเหล่านี้ ด้วยระบบการทำงาน Advanced Noise and Echo Cancellation Technology ที่ช่วยตัดปัญหาเรื่องเสียงรบกวน และเสียงสะท้อน และส่งสัญญาณเสียงในรูปแบบดิจิตอล ดังนั้นแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง ก็สามารถได้ยินเสียงของผู้บรรยายได้อย่างชัดเจน และด้วยระบบ Wireless Mobility ที่มีมากกว่า 20 ช่องสัญญาณเสียง และสามารถใช้งานได้ไกลถึง 30 เมตร ในหนึ่งพื้นที่จึงสามารถใช้อุปกรณ์สื่อสารแบบไร้สาย Pzent ได้หลายกลุ่มพร้อมกัน กระเป๋าบรรจุถูกออกแบบให้มีความทันสมัย เป็นที่ชาร์จอุปกรณ์ในตัว สามารถพกพาหรือเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวก ตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมง นอกจากนี้ตัวเครื่อง Pzent ยังถูกดีไซน์ให้มีความเรียบหรู น้ำหนักเบา ขาเกี่ยวสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสรีระหูของผู้ใช้ ทำให้สวมใส่สบาย และคล่องตัวในการเคลื่อนไหว ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นแบบใด ก็สามารถมั่นใจได้ว่า อุปกรณ์สื่อสารแบบไร้สาย Pzent จะทำให้การสื่อสารของคุณชัดเจน สร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยี่ยมชมองค์กรของคุณ เพราะการบรรยายแบบมืออาชีพ สามารถสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับองค์กรทุกระดับ ให้อุปกรณ์สื่อสาร Pzent ได้ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์การบรรยายขององค์กรคุณในวันนี้